ตอนนี้เราอยู่ที่ up อ่า lower ถนน อยู่ที่ประมาณถนนที่สี่สิบสี่สิบถนนสี่สิบสาม low lower อ่า มันจะมี lower middle และ upper ตอนนี้เราอยู่ที่อยู่ที่ประมาณสี่สิบสาม สี่สิบสี่ เราเดินมาจากเจดีย์โพธิ์ทองอ่าประมาณสิบห้านาทีก็มาถึง อ่า ก็จะเป็นแหล่งชุมชนแล้ว อ่า แหล่งชุมชนแล้ว อ่า เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ เดินไปที่ สามสิบหก สามสิบเจ็ด lower อืม อ่า ฝั่งตรงข้ามจะเป็น middle อืม บล็อก middle ส่วนที่โรงแรมที่เราอยู่คือ upper ถนนที่สามสิบหก อืม อันนี้จะเป็น lower จะอยู่ต่ำลงมาจาก middle อ่า ร้านซ่อมรองเท้า ตอนนี้เราอยู่ที่ สี่สิบสอง แล้ว สี่สิบสอง lower ตลาด คือตลาดเขาจะทำพื้นเป็นยกสูงหมดนะ อ่า ทำเป็นพื้นยกสูงหมดเลย อ่า แล้วก็วางขายของอยู่ข้างบนนะ อ่า ตอนนี้เราออกมาที่ สี่สิบเอ็ด lower อ่า สี่สิบเอ็ด lower ตรงนั้นจะเป็น middle สี่สิบเอ็ด middle เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้ มีดอกไม้ขายด้วย เห็นนะ คนพม่าเขาจะชอบเอาดอกไม้ไปถวายพระ เขาจะเอาดอกไม้ไปถวายพระ อืม อะโวคาโดก็มีด้วยเยอะมีขายเยอะแยะเลย อืม เหมือนปลาร้า เนี่ยเหมือนปลาร้าเลย เหมือน อ่า ฝรั่ง อันนี้เมอร์ Merchant Road โบอังกอร์ Road โบอังกอร์ Street อืม โอเค ไม่มีอะไรให้ดูแล้ว เดี๋ยวพอมีอะไรดูเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆ นะ ตอนนี้เราสามารถหาทางข้ามไป DALA ได้แล้วนะอ่าโดยที่เรามาข้าม ขึ้นเรือที่ Pansodan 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 Ferry Terminal อ่าเนี่ย เนี่ย อันนี้คือท่าเรือ Pansodan Ferry Terminal อ่าอันนี้คือทางออก อันนี้เนี่ยเราซื้อเราจะซื้อตั๋วที่ตรงนี้ อ่าไปกลับ สี่พัน ไป สองพัน แล้วก็กลับกลับ กลับอีก สองพัน ก็จะเป็นค่าตั๋ว ค่าตั๋วประมาณค่าตั๋วอยู่ที่ สี่พัน สี่ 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 เค จัดเนี่ยเรามาซื้อตั๋วที่ตรงเนี้ยแล้วเขาก็จะมารอกันตรงนี้อ่าเขาจะเขาจะปิดประตูมันเขาจะกั้นไว้ไม่ให้ยังไม่ให้คนเข้าไปเขาจะให้รอตรงนี้ก่อนแล้วพอพอเรือข้ามมาก็คนก็จะเดิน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 ออกไปพอเดินออกไปเสร็จหมดปุ๊บก็จะให้คนที่ โอเค ก็จะให้คนที่ที่ที่ ที่จะข้ามไปเนี่ย เดินเข้าไปอีกทีหนึ่งโอเค อ่ะตอนนี้ก็เข้าได้ด้วย อ๋อโอเคก็คือ ตอนนี้เรือรอพอเรือรอปุ๊บหมายถึงว่าคุณเดินออกไปหมดแล้ว อ่าคนที่เตรียมเข้าไปก็อยู่ตรงนี้อ่าพอพอเดินเข้าไปหมดปุ๊บเรือยังไม่ออกก็จะมีคนเดินเข้าจากตรงนี้เข้าไป อืมแต่ปัญหาคือคิดว่าตั๋วน่าจะแพงสำหรับ สำหรับคนต่างชาตินะอืม ไปกลับก็ สี่ร้อยบาทข้ามไปสองร้อยกลับ สองร้อย แพง <laughs> ค่าตั๋ว ค่า ค่าตั๋วเรือแพงมากอืม แพงมาก อ๋อนี่ไง ก็จะเข้าไปนี่ อ่าตอนนี้เรือข้ามไปแล้วเนี่ยคนกำลังเข้าไป เป็นเรือเฟอร์รี่ อ่าเฟอร์รี่ อ่า น่าจะประมาณห้าร้อยอ่าถ้าเป็นคนพม่าน่าจะประมาณ ห้าร้อย อ่าห้าร้อย อ่า ห้าร้อยอ๋อ no no camera โอเค ตรงนี้ก็คือเป็นทางเข้า เดินเข้ามา อ่า เดินเข้ามา เดี๋ยววันนี้เราคงไม่ข้ามไปเพราะว่าตอนนี้มันประมาณบ่ายสองแล้ว อ่า ถ้าจะข้ามก็คือว่าก็ต้องข้ามวันพรุ่งนี้ อืม ดูเด็กของทอด มันมันมากเลยอ่ะ อืมของทอด นี่ดูดิ อืม อันนี้ก็คือทางข้ามที่อยู่ ที่อยู่ตรงข้ามอะไรนะ เมียนมาแอร์ไลน์ออฟฟิศ ที่จุดที่เราขึ้น รถเมล์สาย ห้าสิบแปด เพื่อไป Botahtaungpagoda อ่าอ่าท่าเรือข้ามฟาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลองทำเป็นเนียนดู อ่ะ ว่าว่าจะผ่านไปไหมเพราะว่าเราก็ยื่นแบงค์สองพันใช่ไหม อ่า พอ พอสังเกตได้คือ ถ้าเป็น ถ้าเป็นคนพม่าเนี่ยห้าร้อยจัดเอง อืม แต่เขาเก็บเราสาวชาวต่างชาติสองพันจัด โอเคเดี๋ยวเราเดิน เดินจากตรงนี้กลับขึ้นไปที่โรงแรม